สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายและลูกหลานที่รักวันนี้ก็มาคุยกันถึงเรื่องราวของพระมโหสถเป็นนั้นว่าตอนที่แล้วมาจบลงตอนที่เทวดาผู้รักษาสเวกฉัดของพระราชาเห็นว่าพระราชาหลงผิด เนื่องด้วยอาศัยเจ้าเท่าสารพัดพิษสี่คนคิดชอฉชนทุจริตหวังจะทำลายบัณฑิตคนดีคือมโหสดแล้วแกล้งและของเรื่องสี่อย่างเข้าไปอัมราชาไปที่หลังก็ตั้งใจยันต้องการนามอรมาเป็นพญ,ญายาก็ล้มปู รู้สึกว่าจะสมน้ำหน้าที่นามอมเทวีปัญญาขโม,หด,มหดสดมโหสดนี้เป็นคนมีปัญญาเอาเจ้าเท่าสารพัดพิษที่มันไม่ได้คิดเห็นอกเห็นใจชาวบ้านชาวเมืองเอาแต่ความรู้สึกตัวว่าตัวดีอยู่เสมอเอาไปจมหลงขี้เส้นหนึ่งคืน แล้วเอาเกาขึ้นมาโกนหัวเอาอิดถูเอาเข้าเปียกทาตัวเอานุ่นทาใส่ห่อเสื้อลำแพนไปถวายพระราชาลูกหลานที่รักคนเราเลวอย่างนี้ยังมีอยู่ในโลกคนที่ไม่มีความรู้สึกสำนึกตัวเลวแสนเลวแต่ก็เข้าใจว่าคนดียังมีอยู่ จริยาอย่างนี้ขามันดานลูกหลานที่รักทุกคนจงอย่าสนใจแต่ถ้าว่าหลวงปู่ก็อยากจะแนะนำลูกหลานว่าจำไว้คำว่าจำเนี่ยจำเพื่อละว่าก,การอิจฉาได้สยาซึ่งกันละกันรู้สึกตัวว่าดีเนี่ยมันเป็นจริยาของคนเลว เพราะว่าคนใดก็ตามรู้สึกตัวดีเสมอพระพุทธเจ้ากล่าวว่าคนนั้นเป็นคนเลวข้อนี้ก็อยากจะนำพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระยีหัวรัชกาลที่ก้าที่ทรงพระนามว่าภูมิพลอนุดยเดชวันหนึ่งหลวงปู่เข้าไปเฝ้าพระองในพระที่นั่ง ดูสินะจิตดาราโหฐานพระองค์ทรงตรัสมาในตอนหนึ่งว่าเมื่อสมัยเด็กๆสมเด็จพระศรีนกเกินทรงชมพระองค์นะํหมายความว่าถ้าขณะที่ทําดีนะท่านทรงชมชมว่าเธอนี่ทําดีแล้วนะ แต่พร้อมกันนั่นก็ทรงชี้พระหัตว่าท่านดีแนดะ้อย่าทนงงตัวนะอย่าลืมตัวนะท่านลืมตัวเมื่อไรเธอจะชั่วเหมันนั้นพระบาทสมเด็จเจ้าหวัวทรงตรัสว่าพระผมก็ไม่เคยลืมตัวคำว่ขา,าข้อนี้นะเขาบรรดาท่านหลายผู้รับฟังที่เกลียดพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยอยู่้วก็ขอภัยด้วย คำว่าไม่ลืมตัวในวันนั้นก็สั่งสนทนากันในเรื่องของธรรมะจุดหนึ่งพระองค์ทรงตัดว่าพระองค์ไม่รู้แต่ว่าลวงปู่บอกว่าพระองค์รู้ดีแล้วเพราะอะไรเพราะว่าการสั่งสนทนากันในวันนั้นพระองค์ทรงมีความเข้าใจอย่างยิ่ง ความเข้าใจอย่างยิ่งนี่บางทีอลุงปู่มีความรู้สึกว่าพระองค์เข้าใจดีกว่าลุงปู่สิและเมื่อความจริงมันเป็นอย่างนั้นลุงปู่ก็ต้องตอบว่าพระองค์ทรงมีความเข้าใจดีแต่พระองค์ก็ทรงแต่นว่าท่านไม่เข้าใจนึกว่ากันมาว่ากันไปในที่สุดก็ต้องลงคําว่าเข้าใจ พระองค์จึงในทรงตรัสว่าผมเองไม่เคยประมาทในชีวิตไม่เคยคิดว่าผมดีท่านี้พ่ออะไรเพราะว่าสมเด็จพระศรีนครินทร์เคยเตือนไว้ตั้งแต่ยังเป็นเด็กๆว่าอย่าลืมตัวนะอย่าทำลงตัวนะวันนี้นะ่ะทำดีฉันชมว่าดีแต่วันหลังอย่าไปทำความชัว่วกันทำความชั่วฉันลงโทษ นี่ท่านปกครองลูกของท่านดีมากหมกายความสร้างมาแนะนำสั่งสอนไม่ให้ลืมตัว,วตรงกับคติทั้งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงตัดว่าอัตนาโจทยาตาหนังจงพยายามกล่าวโทษโจยความผิดของตัวเองเข้าไว้หนูหลานที่รัก ถ้าเรายะมองดูตัวถ้าเราต้องการเป็นคนดีแล้วก็อย่าไปชมต้องดีหาตรงชั่วว่าอะไรบ้างที่บิดามารดาสอนมาก,ก็ดีครูบาอาจารย์สอนมาก,ก็ดีหรือตำรับตำราที่ดีเขาสอนไว้เรายังบกพร่องตรงไหนที่ไหนดีก็ให้ดีไปดีแล้วส่งความดีไว้เหมือนกับเกลือส่งความเค็ม เกลือจะอยู่ก็ส้มส้ม,สมเปรี้ยวเกลือก็เค็มเกลือไปอยู่กับน้ำตาลน้ำตาลหวานเกลือก็เค็มข้อน,นี้มีวิมาชั้นใดเสียงใดที่ดีส่งความดีเข้าไว้แต่ว่าจุดไหนยังไม่ดีทำลายมันไปเสียไความไม่ดีเอาความดีเกิดขึ้นมาให้ได้คือนาดีบายธรรมะไปลูกหลานลำคาญนี่ขาโยกขาเย,ยกมาตั้งสิบนาทีแล้ว ต่อไปก็มาเล่าเรื่องราวของท่านมโหสถบัณฑิตตามภาษิตโบราณนี่กล่าวว่าคนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหมเพราะว่าอ,อย่างนั้นนะลูกหลานที่รักจำให้ดีนะจ๊ะแต่อา่าไปจะลืมว่าคนดีก็ถูกคนแกล้งเหมือนกันถ้าว่าเอิญมีใครเขาแกล้งขึ้นมาก็ขอลูกหลานทั้งหลายนึกถึงมโหสถ ว่าโมโหสดนี้เป็นคนดีจริงๆนางอมอซึ่งเป็นพัญญาก็ตามก็จัดว่าเป็นคนดีเป็นพิเศษแต่ถึงกรนนั้นก็ดียังมีคนใจเปรตไอ้เปรตเนี่มันเลวกว่าสติไรฉานแั่เลวกว่าสุรกายมันมีกําลังใจคือความทรงตัวมันคือคล้ายกับสันนิ ตัวเป็นคนใจเป็นเฟตที่เขาเรียกว่ามนุษย์สเปโตมีความต้องการอย่างเดียวคือให้ฉันได้เรื่องการจะให้ใครนั้นไม่มีมาตอนนี้ท่านเขียนไว้หัวเรื่องว่าเป็นคติเตือนใจว่าคนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม เมื่อพระเจ้าวิเทหราชบรมกษัตริย์พระบาทท้าวเธอถูกเทวดาขู่ว่าถ้าไม่ไปตามคนที่มีความรู้คือมโหสถบัณฑิตมาแก้ปัญหาแล้วก็เราจะฟาดกับบานท่าน้วยกระบ,บองใหญ่อันนี้แล้วก็ค้อนใหญ่ค้อนเหล็กใหญ่ลุกเป็นไฟโชนต้องตีหัวให้แตกแหลกลานตายกันแน่ใดคราวนี้ ตอนนี้พระเจ้าวิเทียาร่ายกใจเต้นตึกตึกตึกเมื่อกลัวไม่เต้นอย่างเดียวลูกหลานที่รักหน้าก็จะรัวซะด้วยทีหน้ามืดตาลายเป็นอน,นว่าถที่เวลาเมื่อพระราชาถูกคุกคามเขาดังนั้นก็เกิดมีความรู้สึกกลัวมรณะภัย ไอ้คำว่ามรณะภัยเนี่ยหมายภัยคือความตาย,ยมรณะขเขาตายกลัวติเทวดาสู้อะไรกันได้เนี่ยก็เล่นเอาค้อนแล้วก็มีไฟเส้ด้วยแกเองก็ไม่ร้อนไอ้ค้อนก็เป็นค้อนเหล็กแรงแรงก็ามากน้ำหนักมากแถมมันไฟลุกฟาดหัวแปบ,บเดียวตายเลย เล่นแบบนี้แลการที่เทวดาแกมาตีหัวแตกตายใครจะไปจับเทวดาเข้าคุกเข,ข้าตรางมันก็เป็นไปไม่ได้อีกเวน้อกลัวความตายยิ่งวันรุ่งขึ้นจึงได้นนเรียกอำมาตย์ั้งสีมาอำมาตย์สี่นายนะ่ไม่ใช่บรหิตไอ้บรหิตหิตแกหิทขี้เรื่องขี้กลาขี้เกาหิตเนะี่ยไม่ไอ้สี่คนเนะ่เป็นหิทธโรคหิต ปุโรหิตโรคหิตนั้นไม่เกี่ยวเรียกมาดอามาตนี่กันดดแก่กข้าราชการผู้รับใช้เรียกมาสี่คนเรียกมาก็ทรงรับสั่งว่านี่เจ้าทั้งสี่จงขึ้นรถไปคนละคันแล้วจะไปเที่ยวหาหมโมโหสุดบทชายของเราทั้งสี่ทั้งสี่ได้คนตัวเมืองไปกันคนอาทิตย์นะ่ย ในคนหาลูกชายขาองไรพบเมื่อพบแล้วรีบเชิญกลับมาโดยเร็วให้นั่งรถเกียรติยศอันสูงสุดนี่แหละรถที่ให้ไปเนี่ยไม่ใช่รถกระบะหรือไม่ใช่รถสองแถวไม่ใช่รถสิบลอ้อไม่ใช่รถเก๋งเป็นราชรถรถที่บระดับประดาสวยสดคืองามมีทองอารามมีเพชรประดับ เป็นรถเกียรติยศใหญ่ให้ไปเรียกบอกให้รีบรีบไปนะยะช้านะแต่แกคืนช้าฉันตายแน่ถ้าแกไม่อยากให้ฉันตายแกรีไปเร็วๆอามาตสี่คนก็ตกใจว่าเอ๊ะยังไงเนี่ยไม่เห็นมีโรคภัยใครเจ็บจอยู่ก็จะมาตายเฉย,ยๆแต่ขั้นจะตัดขันก็ไปถามทูนทวนถาม,ถาม,ถาม,ถาม ถึงข้อความชัดเห็นพระมหากษัตริย์หน้านิ้วขี้กรหมดเร่งรักก็อยู่ไม่ได้ก็ต้องวิ่งไปต้องไปกันไฟาามาศีนายนียไม่ได้รับพระพระบรมราชองค์การดังนั้นจึงหนี้พากันค้นหามโหสถในที่ต่างๆความจริงค้นหามโหสถน่าก็จะคนยาก แต่ว่าเขารู้จักกับคนยมยานักอามาตย์คนหนึ่งไปทางด้านทางทิศทักษิณไปพอเหมาะพอดีเพราะว่านักปราชญ์คนนี้กำลังไปเป็นนายช่างมอนั่นพบระโคศดที่บ้านทักษิณน,นะเรียกว่าบ้านทักกินนะยาวะมจัจฉคามหมายความไอทักกินนะเงือทักษิณ ทักชิ้นยิ้มเบื้องขวาทางทิศใต้นั่นเองมหมายกว่าหันหน้าไปทางทิศตะวันออกกลางแขนออกอุดดอนอยู่แขนซ้ายทักชิ้อยู่แขนขวาโมโหสุดกำลังเดินกำลังเดินไปขนดินเหนียวมาเพื่อจะเสร็จจะมาทำหม้อเห็นตัวเนื้อตัวเลอะเทอะเปื่อนไปได้ดินเหนียวดินเหนียวมั่งไหม่เหนียวมั่ง นั่งบนต่างปั้นดินเหนียวทำเป็นปั้นๆแล้วก็บริโภคข้าวไม่มีกลับกินข้าวจริงๆข้าวร้อยเปอร์เซ็นต์คำว่าข้าวร้อยเปอร์เซ็นต์มีข้าวแท้ๆไม่มีกลับกินกันแบบสบายๆเราจะกินที่อย่างกินเพื่อส่งความเป็นอยู่ลูกหลานที่รักจะไม่จู้จี้เรื่องกับข้าว อย่ากไปกินข้าวนอกบ้านเสียข้าบริการพิเศษราคาก็แพงไอ้ดีก็ไม่วิเศษวิโซอะไรมันก็มีรถตามน้องกาแเรากินข้าวที่บ้านของเราเนี่ยดีที่สุดชอบเปรี้ยวก็กินสม้มชอบเค็มก็กินเกลือหรือกินน้ำปลาชอบหวานน้ำตาลใส่มันก็ไอ้แขกกันไม่ต้องไปดูเขาร้องรำทำเพลงมีดนตรี กว่าจะกินข้าวได้แต่ทีขับรถออกไปนอกพ่านไอเงินค่าน้ำนะมันค่าสึกหลองเครื่องยนต์มันก็มากกว่าราคาข้าวเน้อแ,แถมไปกินข้าวราคาแพงโดยใช่เหตุยานี้เขาเรียกคนประมาทไม่รู้จักค่าของเงินเงินกว่าจะหามันได้แต่ละบาทแต่ละสตางคนะ์มันหายาก แล้วเงินเดือนเงินดาวเงินเดือนเงินบริการที่ได้มามากๆไม่รู้จักพอก็เพราะเพราวะ่าไม่รู้จักในการใช้ใจข้าวที่บ้านกินเข้าไปเวลาหนึ่งไม่เกินสิบบาทไปกินข้าวตามสถานบริการเวลาหนึ่งก็กินังพันสองพันที่ทั้งหมื่นนี่ถ้ากินข้าวที่บ้านไอ้เงินที่ได้มาเพียงเดือนละพันสองพันมันก็เหลือใช้เหลือสอย ที่ว่าไม่พอกินไม่พอใช้ก็เพราะไม่รู้จักกินไม่รู้จักใช้นั่นเองเป็นนั้นว่าโมโหสถกินข้าวไม่มีกลับหเห็นไหมเขากินได้เอทำงานในบ้านช่างหมอททำแบบสบายใจยสบายใจยเป็นสุขคนมีปัญญาเนี่ยเขาไม่มีทุกข์หรอกเขาถือว่ากินเพื่ออยู่มโหสถเห็นอาหมาตมาเขารู้ว่าจะมาหาตน จึงได้ดำริว่าเอนานนี่นี่เจ้าพวกนี้นี่มันจะมาดีหรือมาร้ายกันแน่นะนึกในใจว่าเอเจ้าพวกอมตะมิมาหาเรานี่จะมาดีหรือมาร้ายเอาจะมาร้ายหรือมาดีเมื่อเจอหน้าเขาแล้วมันต้องสู้กันถ้าเขามาร้ายเราตั้งใจจะพูดดี เราจะทำดีแต่ดีไม่ได้เราก็จะร้ายตอบมันดีไม่ไหวนะมันต้องร้ายถ้าร้ายก็ต้องร้ายกันถึงที่สุดปรับเดียวให้ถึงก็สิ้นลมปราณไปเลยขัน้นในหมายเข้ามาถึงตัวมท่านมโหสดแล้วที่นี่ถามว่าท่านมโหสดแล้วนะก็เข้ามาถึง ท่านโมโหสดเฉียงเหลียวไปแล้วก็ยิ้มให้นิดหนึ่งแสดงว่าจำกันได้จึงถามว่านี่ธนมาตอธมาตเนี่ยหมายตำแหน่งใหญ่นะธนมาตท่านจะมาจับเราหรือว่าจะมารับเราขอถามจริงๆที่มากันนี่มากัน,กนหลายคนจะมารับหรือว่าจะมาจับเอาราชรถมาทำไม บันดามาท่านหลายแ่วนั้นก็เรียนแบบเปนะ่าท่านท่านมาหาบัณฑิตไอการที่มาเนี่ยม่ได้มาจับพระพระราชามีพระพระบรมราชาองค์การให้มากรับคือเชิญท่านกลับเข้าสู่พระราชนิเวศาะเวลานี้กำลังคิดถึงมากนั่งบน นี่เดาไม่ได้มาคนเดียวแล้ไม่ได้มาสายเดียวนะไปได้วยกันสี่สายเนี่ยใช้เอาแบบเอาไปเอาตายหน้านิวคิ้วข็มหมดถึงกับตรงทรงตัดว่าถ้าพวกแกไม่สามารถจะพบมโหสถได้ไม่สามารถจะนำมาได้ห้ามกลับเข้ามาในเมืองนี่ถ้ามโหสถต้องไปกับฉันนะถ้าไม่ไปน่ากลัวฉันอย่างเร็วที่สุดก็ต้องถูกในประเทศ หรือไม่ฉะนั้นวันนี้อนะหัวขาดเกงข้างหนึ่งไม่ใช่พระราชาขาดหัวฉันนะขาดหรือไม่ใช่ขาดสองข้างแต่ขาดสองข้างขาดหัวฉันด้วยหัวพระราชาด้วยนี่เช่นบอกหัวขาดข้างหนึ่งก็คือหัวฉันนะไม่ใช่หัวพระราชาถ้มามองหัวสดได้ฟังก็รู้สึกสลดใจ ว่าเวลานี้พระราชาคงมีความเข้าใจแต่ที่สะดุดใจก็พรู้ว่าเจ้าอมตดเจ้าเท่าสารพัดพิษสี่คนมันเจ้าเจ้าเล่ทำให้ราพระราชาไม่สบายใจโอ้โหสดแต่ว่าก่อนที่จะปรับไปก็ถามก่อนว่าพระองค์มีพระบระม,มราชองค์การให้กลับให้กลับไปทำไ,ไมเจ้าเราเข้าตาราง หรือว่าเจ้เราเขาไปฆ่าถ้าลมาจีนี่ตอบว่าท่านบัณฑิตมืกเคาตารางก็ไม่เข้านะฆ่าก็ไม่ฆ่าข้าพเจ้าอยากจะเล่าให้ฟังตามที่มีพระบรมราชองการใช้ข้าพเจ้ามาเชิญคือการที่มาเชิญครั้งนี้ก็เพราะว่าเมื่อคืนวันหนึ่งเทวาดาผู้สิงอยู่น,นสเวกชัด ได้ถามปัญหาพระราชาสี่ข้อพระราชาไม่สามารถจะแก้ได้ก็ผลัดท้เวถามมันดิตทั้งสีในวัน่งขึ้นมันดิตเต้งหลายเหล่านั้นก็แก้ไม่ได้เจ้านี้ทรงพระกุณาโปรดเกล้าให้ข้าพเจ้าไปเชิญท่านกลับไปเพราะเหตุนี้แล้วขอให้กลับไปโดยเร็วด้วยนะ เวลานี้ไม่ไหวถ้าตูดร้อนเป็นไฟนั่งไม่ลงเดินไปเดินมาเดินมาเดินไปเจอะหน้าใครก็หน้านิวคิ้วขมวดไมายพ่าทรงคุ้มมาะไทยมากโอ้คนได้ฟังแล้วก็รู้สึกยิ้มในใจดีใจที่ได้กลับบ้านเดิม แล้วก็ต้องการจะพบนางอมรก็ไปโทรผัวหนุ่มเมียสาวนี่ลูกหลานที่รักก็ต้องคิดถึงกันถึงผัวแก่เมียแก่เขาก็คิดถึงกันคนที่รักกันอยู่เขาก็มีความห่วงใยเออจริงเข้าเวลาในช่างหมอจาของบ้านแล้วขึ้นนั่งบนรถทั้ง,ท,งทั้งที่ตัวเปื่อนดินเหนียวข้าสูา่มนครเมยตอนนี้เหมือนกับตัวกาตูน รถสวยงามอารามประดับไปได้วยทองคําและแก้วมันีแต่ว่าคนที่นั่งบนรถนี้เปือเป้อนตัวเปื้อนเปลือบไปด้วยดินเหนียวดินเหนียวมั่งไม่เหนียวมั่งนะก็ูทําทงานด้วยดินนี่นะเข้าไปสู่พระคนครบรรดาหมายเข้าไปกราบทูลกบราชามาไปถึงแล้วนะเมื่อเข้าไปถึงในเมืองและหมายก็เข้าไปกราบทูลพระเจ้าวิเทหราชว่าขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าได้พามโหสถเข้ามาเฝ้าแล้วพระพุทธเจ้าผ่าพระเจ้าวิเทราชสมีพระราชบัญชาว่าเจ้าจงไปพามโหเจ้าไปพบมโหสถที่ไหนบรรดาหมาที่ไปก็กราบทูลว่าข้าพระพุทธเจ้าไปพบมโหสถกําลังทำหม้อขายเลี้ยงชีกอยู่ที่บ้านในช่างหม้อ ตำบลทักแกทักสินยวะมะเชคามพอข้าพระพุทธเจ้าไปพบบอกว่าพระองค์รับสั่งให้เข่าเฝ้าทั้งงนี้ตัวเปื่อนดินเปรอะปลาอยู่แบบนั้นเธอก็รีบไม่ยอมอาบน้ำอาบท่าเนื้อเตือเนื้อตัวเปื่อนไปไ้วยดินทั้งดินเหนียวและดินไม่เหนียวขึ้นรถมากับข้าพระพุทธเจ้าเลยทีเดียวไปเจ้า่ะ เพราะว่ามีความห่วงพระองค์มากสแสดงที่มีความจงรักภักดีอย่างที่สุดจะมีมนุษย์คนใดที่มีความหวังดีกับพระองค์ยิ่งไปกว่ามโหสถข้าพระพุทธเจ้าคิดว่าไม่มีอรมะที่เขมาเชิดเล่นหมนกันหมันลินทองคํานะคนอย่างนี้พูดเป็นเงินเป็นทองดีไม่ดีพระราชาควักแป๊บก็มาณหมื่นสองหมื่นสบาย ดีกว่ากันเดือนสิอีกพระราชา,มาเมอได้ทรงสันดับแล้วก็ทรงตรัสว่าหากมห่มโหสดจะเป็นศัตรูกับเราเธอก็คงไม่ทำตนเธอก็ต้องทำตนเป็นคนยิ่งใหญ่เห็นไหมกการไปเรียกมานี้ต้องไม่มาถ้าจะเป็นขบวกันนี่ จะเป็นคนใหญ่คนโตจริงๆเมื่ออะไรพระราชาสั่งปั๊บรีบมาเลยมันใช้ไม่ได้ให้พระองค์คิดนะเธอก็ต้องทำตนเป็นคนใหญ่คนโตไปหาสมัครพรรคพวกหวังจะริตรอนอำนาจเราหรือไม่อย่างไรก็ยึดอำนาจ คงไม่ทําตนที่อย่างเป็นอยู่ในปัจจุบันคือหมายความว่าออกไปจากบ้านแล้วแทนที่จะไปสะสมรวบรวมสมัครพรรคพวกเอามายึดอํานาจกลับไปเป็นลูกจ้างในทางมอญอย่างนั้นเราเชื่อแน่แล้วว่าโมโหสดไม่ได้เป็นศัตรูกับเราขั้นทรงดำดิดังนั้นแล้วเจียงได้่ทรงรับสั่งแกหมัดกุนั้นว่าเจ้าจงกลับไปบอกโมโหสดบรของเรา ให้กลับไปบ้านให้ก่อนไปอาบน้ำมาให้ดีกิจระที่พ่อต้องการจะทราบนี้ยังพอมีเวลาขอให้พ่อมอโหสถไปอาบน้าอาบท่าแต่งกายตามศักดิ์ศรีที่เรามอบให้เสร็จแล้วจึงมาหาเราแต่ก็อย่าลืมเตือนนะบอกมาหาเร็วๆหน่อยนะ ดีไม่ดีมีเมียสาวแล้วก็สวยจะไปโจจีโจจีก็นานเกินไปมันจะไม่ทันใจฉันแต่ว่าฉันให้โอกาสให้ลูกชายของฉันไปอาบน้ำซะก่อนแต่งตัวให้สวยไอ,เอย้เครื่องยศทาบรรดาศักดิ์เครื่องประดับมีเท่าไรวันนี้ว่ามาให้เต็มที่เพราะไม่เห็นลูกวโหสถดมาหลายวันคิดถึงเต็มที่ความจริงพระราชทานก็ไม่เรว แน่อนกันเขาว่าพวกดีเป็นสีแกตัวผู้ชั่วยแย่เหมือนกันเมื่อมาได้รับพระราชบัญชายอย่างนั้นแล้วยึงกลับไปบอกมโหสถตามที่ทรงสั่งมาเมื่อมโหสถกลับไปบ้านไปพบนางอมรกำลังคอยต้อนรับอยู่ก็ได้นางจึงเล่าความเป็นไปของตนให้นางข้อตน อ๋อไม่ใช่โมโหสดที่นะโมโหสดก็เล่าความที่ตัวเองนะ่ยไปเป็นลูกจ้างคนนายช่างหมอดหลอกกัเละเทะเล่าให้ฟังทุกประการแล้วก็ขอตัวไปอาบน้ําแต่งกายประดับเครื่องยศเต็มที่ตามตําแหน่งข็งตนเสร็จแล้วก็รีบจรดรมาเฝ้าพระราชาถาวายบบงคมณนะทิน นั่งอยู่นที่ควรส่วนข้างหนึ่งฝ่ายพระเจ้าวิเทหราชยังนดีทรงตัดไปสันถานกับมโหสถพอสมควรและจึงตรัสเพื่อจะทดลองมโหสดน่มีอีกนะนี่ใจดีแล้วเทวดาเขาบอกโมโหสดแก้บัญหารได้พอรู้โมโหสดมาคิดเออหมดเรื่องกะทีกูไม่ตายในคราวนี้ แช้จะมีแรงมีปัญญาต่อสู้อย่าจะลงใจมอสดที่นี้กล่าวว่านี่คนบางพวกไม่ทำความชั่วก็เพราะเห็นว่าตนเองสมบูรณ์ไปด้วยอิสริยยศบางพวกไม่ทำความชั่วเพราะเกรงเกรงว่าตนเองจะถูกเตะเตียน แน่มีปัญหานะตอนนี้มีปัญญาใจดีเขาแล้วนี่คิดว่าไม่ตายเลยมีปัญญาเนี่ยนบางพวกพวกเกรงเจ้านายไม่ทําชั่ว่าวเกรงเจ้านายที่ให้ยอตนจะถูกตีเตียนไปด้วยแต่เจ้าเป็นผู้มีความสามารถมีความคิดปรดโปรงถ้าเจ้าจะหวังครองราชสมบัติก็ได้ เหตุใดเจ้าจึงไม่เชีงยรงราชจะสมบัติของเราแน่ทำไมฮะเอาไงเขาบอกเหตุใดจึงไม่เชียงไม่เชีงยรงราชจะสมบัติของเราไม่ทําความเดือดร้อนให้แกเราไม่้ปัญหาย้อนสนิตรีไหมขอย้อนสักหน่อยนะให้ปัญหานี้น่าฟังท่านถามว่าบางคนบางพวกไม่ทําความชั่ว ก็เห็นว่าตนเองเนี่ยมีความสมบูรณ์ได้ยศไดศักดิ์บางพวกไม่ทําความชั่วเพราะเกรงตนเองจะถูกตบจะถูกตีเตียนนะจำไม่ดีนะแล้วก็เพราะเกรงว่าเจ้านายที่ให้ยศตนจะถูกตีเตียนไปด้วยแต่ว่าเจ้าเป็นคนฉลาดที่มีความสามารถเป็นพิเศษมีความคิดปลอดโปรง ถ้าจะหวังจะครองราชสมบัติก็ได้เหตุใดเจ้าจึงไม่คิดแก่บ,บททรอยศ์หวังจะเชียงราชสมบัติจากเราทาไมแล้วก็ไม่ทําความเดือดร้อนให้กับเราเจ้ามีความคิดเห็นเป็นประการใดจึงได้ทาตนแบบนี้อรบรรดาลูกหลานที่รักเจ้าว่ากันไปมันก็หมดเวลาเสร็จนี่ต้องขาขอลาก่อนถ้าลูกหลานยังไม่ ยังไม่เบื่อในการฟังฟังวดหน้าต่อไปสำหรับนี้ขอลาแล้วขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีเดบรนดาลลูกหลานที่รักทุกคนสวัสดี